บายดีป่าลุง สวัสดีสุขุทุกคน สมองสุบอน มาพ่อก็ส่งน้องสบาไปเลย
เอาโคกใหญ่กว่าปานนั้นเขาเอาขึ้นให้เจ้าอยู่เทิง
เห็นน้ำกับปุ้น
ยังว่าแล้วย่านเจ้าจะเห็ดอยู่เทิงว่ะ
แกแล้วก็ไปสั่งคนได้ไม่ยาก
ไปก่อนเจ้า
สบายดีพี่น้อง ขึ้นมาเร็วๆให้ดัง
โอ้ยเจ้าเอ้ยยังขูดขาเจ้า
อันนี้อ้าว
มาดูก่อนเด้อ
อันนี้อา นักดีเลยประมาณวังโลกลัวได้
ได้ไหมโล
มา
ได้มาได้ขอบขาเจ้าเป็นมาหาอ้ายไม่ได้
ดังเบิ่งกล้องเด้อ
อาเห็ดบ่ได้เป็นไดท่านบ่ขานะ
ขาแล้วมัน
ขาบุริตายเด้อบ่หักคอ
นี่ อันนี้คือปลานิลที่เราจะทำน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
กล้าเอาเป็นมันใหญ่โพด
สวัสดีเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยบ่เป็นนะเว้ย
ลูกจะห่อแล้วเนี่ย
ซุปหม้อหนึ่ง
ขึ้นมาเทิงพี่ดำเอ้ย
ซุปตัวนี่นะ
เออ ชุกเลยใส่ถั่วตัวน่ะ
ก็ได้แสบ
เฮ้ใส่อันนั้นยังอยู่พี่ เออเอา
ปลาสี่ตัวพี่น้องนาสีประมาณสามโล ปลาหนาสีประมาณสามโล
หอดเยอะบ่สามโล
ท่านว่าสิเฮ็ดก็ต้อง
ห้าบ่เท่าไหร่ เดี๋ยวเลย ประมาณห้าโลพี่น้องไอ้ปลา
หาร้อย
ห้าโล
หาร้อย
แม่ม่านมันจะแก้
โลละร้อย
เด้อ
นับบ่ถวนแล้วเนี่ยเอ้ย
มันก็แก้ให้กินนะ
สมัยใหม่แล้วเขา
เขาเปิดแล้วเขาเป่าสองอันเลย โดดทางนั้นกับมาทางนี้โดดทางนี้กับมาทางนั้นเลยดึงดึง ได้เขามาดึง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 เข้ามา
มือที่สามเจอกัน
บอกว่าจะแม่อีสายน่ะ
แต่แดดมันก็ขู่ก็ไป เราสั้นเลย
เอาไปเขานัดกันมาเฮ้ย
มาแรกเขามาเล่นไฟเด้อ
มื้อแลงเจอกันเด้อมื้อแลงเจอกัน
โอ้ยบักเชเดอร์มันยังมีอย่างเด้มันว่าบ่เหมือนจะขี่ขึ้นไปก็เสียเงิน
นี่นั่นบ่ได้
เสียเงินซื่อๆโอ้ยเศร้าเศร้า
เออไม่ธรรมดา
เอาเงินไปซื้อกินบ่ดีกว่าบ่ว่ะ
เพราะว่า
ถ้าเบิ่งมื้อแรกนี่เฮาพะวอโลด
พ่อจะเอาเงินไปซื้อ
ใช้ว่าเสียเงิน
ว้าวซื่อๆเด้อเนาะ
ถ้าพ่อจะจะเอาเงินไปซื้อกินแท้ๆเพราะเห็นเป็นได้มีแตลิสติ
สะพ่อจะเอาเงินปิดมาไปซื้อ
ยี่
มันคือความจริงไอ้ดำจะบ่มีสิทธิ์เถียง
ทอดเด้ทอดเช้าใช้ยี่
สะพ่อจังบ่อันลิฟต์แต่ตัวเดียวน่ะ
มันดีนะมันขึ้นสไลเดอร์นะ
ก็คืออะไรเออเห็นอ่าวมาแล้ว
ไก่ซ่า
การกลางมันตำ
เออกลางมันมาตำใส่โคก
ตามเบิร์ดนั่นแหละ
ตำกลางเออตำยี่
อยากสเต็กก็มากินเองอืม
ตัวนี้ตามไปชอบ
อยากสเต็กก็มากินเอง
ไผอยาก
ว่าไงนะ
ไผอยากนะอยากละมาพวกเห็ดอยู่นี่กันเห็ดแล้วแหละจบ
น้องสลาสิเอาจนแล้วบอกเอาปลานี่
กินมาโลดมาโลดมึงยอ
พอดันซะ
โอเคโอเค
นำนามันนี่ลุงกี่น้อย ขัวเละเอาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ มันคือเป็นอย่างนี้ นี่พี่น้องแล้วแล้วนำนามันนี่ อืมหอมห่วยๆเลย ตอนนั้นบ่ได้มาเบิ่งเนาะ ยากหลายอย่างก็เลยบ่ได้ขึ้นมาเบิ่ง กลับมาบัดนี้เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อย นำหน้าข้าวปุ้น แซ่บๆพี่น้องเอ้ยแบบนี้รับรองแซ่บแน่นอน อันนี้ก็สิเป็น ต้ม ตีนไก่ที่เราสิใส่นั่นแหละเนาะ พดดวกๆเลย ต้มตีนไก่ เน้นๆเลยพู้นน่ะ หม้อน้อยนะลุงกี่น้อย เออสิเฮ็ดสองหม้อ สิเฮ็ด
กินตอนแรกเลย
เออสิเฮ็ดกินตอนนี้เลยพี่น้องหม้อน้อยนะหม้อใหญ่นี่เฮ็ดไว้รับแขก
อันนั้นมื้ออื่นจังสิเฮ็ด
อย่ามันเสียเนาะ
ปรุงเออ
เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิปรุงพี่น้องหม้อใหญ่ อย่ามันเสียนะแบบว่าอากาศมันอยากร้อนในบ้านเรานี่ อากาศร้อน มันอยากเสียเร็ว ตอนนั้นคือเป็นแต่ว่าบ่ได้งานแจ้งออกอีกเลย ยอมเลยฝนบ้านเรานี่ นี่ซะเอื้อยเพิ่น
เป็นคนไปปักตะไคร่มาจาก
สงสัย มื้อบ่บ่หาแต่มื้อบุญเดะมื้อใดก็คือเก่า เนื้อเนื้อเน้นๆอันนี้เนื้อปลานิล มาแล้วเราก็สิตำหัวมันใส่ เพราะหัวมันสิเป็นมันเด้มันสิแซ่บ ข้าวปุ้นก็เอามาเลยพี่น้อง ซาวโลข้าวปุ้นเนาะ มาซอยกินให้มันหมดเด้อเด้อพี่น้อง เฮาโลดย้านแต่มันบ่หมด พอเฮ็ดแต่ละเทื่อนะ บ่ค่อยได้กินซ้ำ เฮ็ดแต่ละเทื่อมีแต่บ่หมด
ยาวมาพอดีเลย
ลุงก็กำลังมา
ปวดเราอ่ะ เอาคุณเอา มาใส่นี่
เอาใส่กะละมังไว้เขาว่า
กระมังน้ำเจ้าเนี่ย
มีบ่ เอาบ่
มาแล้ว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  จานมาแล้ว
ลงหมดนะบ่ เออ
พูดทำตรงไหนหรอ
มาคั่วเลย
เดี๋ยวตักดู
เอาผักเข้าไปเทน
อันนี้ก็ตำเอาพี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้แล้วมันจังสิมันเฮ็ดให้มันแซ่บ
ของนัวของแซ่บ
ผักบุ้ง
มาแต่ไสพี่เทน
เดินตลาดสนุกไหมเดินตลาดอ่ะ
มีผักบุ้งมาแล้วก็
ไม่สนุกเลยตลาดมีน้อยมาก
ผักโหระพา ได้ยังมาแต่ตลาด
ไม่ได้เลยได้แค่ลูกชิ้น
ใส่
กินหมดแล้ว
อืม
สบายดีหรือยัง
มาทำไม ไหนบอกว่าไม่มาไง วันนั้นพูดอยู่บอกว่าไม่มาแล้ว
มา มาเลย
สบายดีแล้ว
ลงกันได้หมักแตง
มากก็เลย
มันออกจากทงยางอะไรเงี้ย
หมักแตงหมักพริกโพนแล้วก็ปลาหมึก
อ๋อ พี่มาว่าอยู่ลงพี่
ปึก เห็นอะไรเนาะอันนี้ ย่างบ่ป้าพี่มาเบิ่งลุงกี่น้อยก่อนพี่น้องพู ลงไปเลย กะทิ เออบ่แม่นเออกะทิเนาะกะทิก็ลงไปแล้ว โอ้ย
กระเทียมหอมแดง
ได้ยังอีกลุงพี่น้องใส่อันกะปิอยู่
พริก ใส่กะปิไปกระปุกหนึ่ง
เอ่อใส่กะปิไปกระปุกหนึ่งพี่น้องเฉพาะจังสีมันออกแนวนี้
ใส่ไปแล้ว สีมันออกคำครับ
แม่นสีมันออกคล้ำๆหน่อยหนึ่ง ใส่กะทิด้วย
แต่สูตรของเราจะไม่ใส่น้ำปลาปลาร้านะท่านผู้ชม
อืม
ปกติฝั่งลาวก็จะต้องใส่น้ำปลาร้าเนาะ
แม่นเป็นหลักเลย
น้ำยาขนมจีนต้องใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ แต่อันนี้สูตรพิเศษจะใส่แต่กะปิ
ว่า ใส่แต่กะปิพี่น้อง
กะปิหลายคนบอกไม่ชอบมันเหม็นแต่พอเอามา
อืม
มาผัดใส่อ่ะ กะทิแล้วมันก็จะหอม
มันก็สิแซ่บเนาะ
โน้ผู้หนึ่งจะบ่กินกับปีดิบ
หอม
แบบกะทิแบบแถวอันเขาเจ้ากินข้าวกระปุ้นอิหยังข้อยก็บ่กินเด้อข้อย
เมื่อพอเราเฮ็ดออกมาแล้ว มันสิบ่มีกลิ่นบ่มีกลิ่นกะปิเลย
อืมมัน
มันจะหา
มันกินพวกกระเทียมพวกหอมดับเนาะ มันหลายอย่างพี่น้องนี่
น้ำตาลเขายังไม่ได้มันซื้อมาบอกว่าจังได เห็นอยู่บ่
การไปได้เทใส่
เทใส่กะละมังบ่หรือเทใส่หยังนี่
ผงนัวได้ใส่อยู่ใส่
ผงนัวบ่สิถนัดบ่นี่ตะหลิวก็หัก ทัพพี
ใส่รสดีลงไป
โอ้รสดี
ตามด้วยน้ำตาล
บ่กินบ่ข้าวปุ้นนี่สิแล้วเลย น้ำตาลพี่น้องพุ่นน่ะ จวกๆลงไปเลย
นี่ก็หักแล้ว
<laughs> ลำบากในการคนขนาดบาดนี้ อันนี้เฮ็ด แบบว่ากินหลายคนพี่น้องเอ้ย
มันจะทำสองหม้อ
ทำสองหม้อเลยแต่น้ำหนานี่คั่วเทื่อเดียว แต่บัดถ้าเอาลงน้ำเลยสิแบ่ง เป็นสองหม้อ น้ำยาปลานิล
ไก่ให้แซ่บ
ประมาณแถวนั้นแหละพี่น้อง เจ้าเอ้ยเพิ่นก็ตำแล้วเลยสิเฮ็ดแนวใดนี่เจ้าเอ้ยบัดนี้
เอ้ย ตองเอา
ตองบ่นี่นะ เอาแนวแนวอิหยังตองเอาแนวตองปลาแดกนะ
บ่ตองกะล่างอาจจะสิแหละ
บ่ตองก็ล้างเอาบ่
อืม
ขาดไม่ได้คือผงอายิโนโมโตะ
ป๊าดอันนี้หมดโตะพี่น้องพุ่นนะ
ใส่ประมาณอ่า สองทัพพี
นี่นะช่องทวีลงพี่น้อง
อืม
โอ้ย มีเติมอีกอยู่บัดหลังกล้องนี่หรือบ่ได้เติม
อาจจะมีบ้าง
โอ้
อะไรบ้าง
หลัง หลังกล้องน่าสิมีเติมอีกพี่น้อง
บ่เปิดไฟบ่เฮ้ย
ป๊า ดโต ขาวจุนพูนนี่ยังสิมีเติม
สองหม้อนะจ๊ะหม้อเท่าไหรวะ หม้อสี่สิบบ่หรือหม้อเท่าไหร่
จักข้อยบ่จัก บ่จักเกี่ยวกับหมอนี่ แต่เขาเจ้าเอิ้นหม้อเท่าใดอันนี้นะพี่น้อง สองหม้ออันนี้สิ เฮ็ดชิมกันตอนนี้เลยหม้อน้อยนี่เออหม้อใหญ่นี้ ไว้รับแขกพรุ่งนี้
ใบมะกรูดด้วยใส่ได้ด้วยบ่บ่บ่
นี่
เนี่ยตะกี้เห็นอยู่
นี่นี่นี่
เออเออใบมะฮูนี่เขาเอาลงน้ำลังบ่
ลงตอนคั่วนี่นะ
อืม พอเราเก็บมาข้อยคิดว่าเขาเจ้าใส่ตอนต้มตอนหยัง
ตอนต้มกับใส่
ตอนต้มก็ใส่บ่ใส่ตอนต้มปลานะ
ตอนต้ม ปลาให้
ครับผม อยู่บ้าน นี่ไงอยู่ในบ้าน
มาถามหาแต่แม่
<laughs>
ไม่ได้ไปไหนหรอก
ยันแม่ไปบุญปลา <laughs> ก็ไปบอกเข้าไปบอกแม่เลย
อะไร อะไรนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลยพี่น้องเรียบร้อยแล้วบ่ลุงพี่น้อยนี่
อะไรนะ
ได้แล้ว
เรียบร้อยนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องไม่ต้องบอก รู้แล้ว
แล้วเลยพี่น้อง มากินเลยบาดนี้ เฮ็ดแนวใดเนาะปลาปลาปลาทูปลาหมึกลุง ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง มีแต่เอาลงหม้อแล้วก็กินได้เนาะบัดนี้ถือว่าแล้วแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี